แต่ก่อนนี้เนี่ย paradigm shift นี่หมายความว่ามันมี fundamental change ในตัว assumption นะในตัวสมมติฐานของที่มาของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต แต่ก่อนนี้เนี่ย เราค้นพบสมัยพลเอกเปรม เราค้นพบก๊าซในอ่าวไทย เราก็บอกว่าประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาล เราก็ทำมาบตาพุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยอีก 17 ปีข้างหน้าเนี่ยก๊าซในอ่าวไทยก็จะหมดลง proven นะคะที่เราทราบแล้วเนี่ยจะหมดลง reserve จะหมดลงใน 18 ปี เพราะฉะนั้นพลังงานก็หมดแล้ว แรงงานก็แพงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลถึงได้เปลี่ยนสมมติฐานพื้นฐานของการที่จะพัฒนาประเทศในอีก 10-20 ปีข้างหน้า ไปเป็น connectivity hub นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็อยู่ในภูมิศาสตร์ที่เป็นชุมทางอุษาคเนย์หรือชุมทางของ Southeast Asia อยู่แล้ว แต่ถ้าเราลงทุน 2.2 ล้านล้านบาทนะ ถ้ามันไม่ตกเรี่ยเสียหายนะคะ มันก็จะกลายเป็นอะไรที่ทำให้เราเป็นศูนย์กลางของเอเชียได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะคะจริงๆประเทศอื่นได้ทำอันนี้มาสำเร็จแล้วนะคะ คือดูไบเนี่ยค่ะไม่มีน้ำมัน แต่รวยขึ้นมาได้ทุกวันนี้เพราะว่าเป็นศูนย์การส่งสินค้าไปยังประเทศอาหรับทั้งหมดนะคะ และอันเนี้ยกำลังเป็นสิ่งที่รัฐบาล ดิฉันเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็คงจะต้องทำอย่างเดียวกันนะคะ ก็คือทำให้เป็น connectivity hub พอเป็น connectivity hub แล้วเนี่ยดิฉันก็เลยจะขอฟันธงเลยว่าภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ย ภาค ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นภาคธุรกิจที่เป็นภาคหลัก อาจจะแทนภาคอุตสาหกรรม เพราะอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ยังอุตสาหกรรมไทยจะอยู่แต่อยู่นอกประเทศไทย นะคะอาจจะย้ายไปทวายไปอยู่กัมพูชาไปอยู่อะไรนะคะ แต่ท่องเที่ยวเนี่ยเนื่องจากอาศัยทรัพยากรท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันต้องอยู่ในประเทศไทย นะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์เรื่องการท่องเที่ยวนะคะ มากทีเดียวนะคะมีสอนทุกอย่างเลยนะรวมทั้งสปาไทยด้วยเดี๋ยวดิฉันจะพูดเรื่องการปรับปรุงเรื่องการเรียนการสอนท่องเที่ยวในภายหลังนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องคอยรอบสองนะคะ จะเป็นภาคท่องเที่ยวก็จะเป็นภาคธุรกิจที่สำคัญนะคะ ด้วยสาเหตุอันนึงตอนนี้ก็มาแล้วเมื่อเช้านี้ท่านวิทยากรก็พูดคนจีนมาแล้ว ปีที่แล้ว 2.2 ล้านคน ปีนี้คาดว่าครึ่งปีมาแล้ว 2 ล้าน ปลายปีนี้คาดว่าจะมาอีก 2 ก็จะเป็น 4 ล้านคน
มา4 ล้าน
มหาศาลนะคะ เราจะได้คนจีนมาอย่างมหาศาลมาแบบที่ว่าที่มช.ค่ะ เพราะคนจีนเขาเที่ยวตามแอป
เขา
ในโทรศัพท์เขาก็เที่ยวตามที่คนจีนบอกว่าต้องเที่ยวอะไร
ที่นู่น
เขาเข้าไปเที่ยวในมช.เพราะมช.เป็นแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้นักศึกษาไม่มีที่นั่งที่ไปจูจีกันรอบอ่างแก้วนี่ลำบากใจแล้วเพราะว่าคนจีนเต็มไปหมด นะคะ พอถึงกลางวันลงมากินข้าว คนจีนนั่งเต็มหมด ไม่มีที่นั่งกินข้าวค่ะ นะคะ แล้วก็คนจีนก็ใช้รถแดงนะคะ เต็มเพ่นพ่านไปทั้งเมืองนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเรามุ่งหมายในตลาดนี้นะคะ คือคนจีนนี่เวลาเข้ามาเวลานี้pattern ของคนจีนไม่เหมือนชาติใดเลยนะคะ มาไม่เป็น season มาทั้งปี มาทุกระดับรายได้ มาจากหลากหลายมณฑลมาก มณฑลที่อยู่ไกลมาก อยู่ทั้งภาคอีสานของจีนก็ยังมา อยู่ใกล้ๆไปทางทิเบตซินเกียงก็มา ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาแต่ก็มานะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคุณมาริโอ คุณนวัดป้องนวัดแล้วก็ Lost in Thailand นะคะ ก็เพราะสถานีโทรทัศน์อันฮุยเขาซื้อ โทรทัศน์ของเรา ละครโทรทัศน์ของเราไป เราก็เลยเป็นที่รู้จักของคนจีน ไม่ใช่คนจีนเท่านั้นที่จะมา อินเดียก็มานะคะ ถ้าใครไปเซนโตซาเร็วๆนี้จะเห็นว่าที่สิงคโปร์ที่เกาะเซนโตซานี่มีแต่อินเดีย นะคะ จนกระทั่งกลิ่นเครื่องเทศคลุ้งเลยอะนะคะแล้วไม่เห็นฝรั่งเลยแม้แต่หัวสีน้ำตาลแม้แต่หัวเดียวนะคะ เป็นหัวดำหมดเลยแล้วนุ่งสรีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราเข้ามาทีนี้ ในอนาคตหมายความว่าอะไร หมายความว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของภาคเศรษฐกิจก็คือเราต้อง segment ตลาด โรงแรมก็อาจจะต้องเป็นโรงแรมสำหรับคนจีน โรงแรมที่ concentrate ที่คน รัสเซีย เพราะว่าคนรัสเซียมา คนสแกนจะไม่มา รัสเซียลงที่ไหนสแกนหนีที่นั่น คนจีนมาที่ไหนคนญี่ปุ่นก็หนีที่นั่นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการทำ segment ตลาด วิธีการลงทุนมันก็จะแตกต่างไปทั้งหมดเลยนะคะ โรงแรมสำหรับคนจีนต้องมั่นคงแข็งแรงแล้วก็เก็บเสียง นะคะ เพราะเราต้องการให้ทุกคนมีความสุขค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยต้องมีความสุข คนจะคึกคักยังไงก็ได้ แต่ว่า มันต้องแยกตลาดออกจากกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่า คนจีนเนี่ยน่าจะเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเอาแค่จีนกับอินเดียนี่เราก็รับไม่ไหวแล้ว นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็อยากได้พวก ที่มีเงินมากๆ อย่างโรนัลโดนะอยู่คืนละ60,000นะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะกลับมาเมื่อกี้ท่านผู้ดำเนินการอภิปรายพูดเรื่อง income distribution นะคะ ดิฉันทำ วิจัยเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวมาหลายเป็น10กว่าปีแล้วนะคะ ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เหมือนกับอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ ผลที่ได้ก็คือว่าจริงๆแล้วการขยายตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยพวกภาคเกษตรได้ผลตอบแทนน้อย เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวยิ่งขยายตัวเนี่ยความเหลื่อมล้ำของรายได้เนี่ยจะยิ่งสูงนะคะ ดิฉันมีหนังสือที่ดิฉันเขียนเล่มหนึ่งเขียนว่าการท่องเที่ยวไทยจากนโยบายสู่รากหญ้านะคะเป็นรายงานสรุปของ งานวิจัยเมธีอาวุโสของดิฉันนะคะ เดี๋ยวมอบให้ท่านไว้ให้ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็จะพูดเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็เกี่ยวกับนโยบายการกระจายรายได้นะคะ <coughs> เพราะว่าเรื่องมันง่ายมากค่ะ เพราะว่า เวลาจะทำท่องเที่ยวมันต้องมีทุน แม้แต่คุณทำท่องเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ เชิงนิเวศเนี่ยมันก็ยังต้องอาศัยทุน เพราะว่า จะเปลี่ยนหมอนเปลี่ยนมุ้งทำห้องส้วมใหม่ก็ต้องใช้ทุนทั้งนั้น ส่วนคนจนในหมู่บ้านนะภาษาอังกฤษยังพูดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น เวลาที่มีการท่องเที่ยวเข้ามาแม้แต่จะไปถึงในหมู่บ้านเนี่ยก็ ผลประโยชน์ก็จะตกกับคนรวยมากกว่า เราเคยศึกษาร่วมกับ นักวิจัยของกัมพูชานะคะ กัมพูชาเนี่ยเสียมเรียบเนี่ยการท่องเที่ยวนี่โตปีละ 80% แต่คนจนไม่ดีขึ้นเลย ถามว่าทำไมเราไปทำในหมู่บ้านเขาบอกคนจนไม่ดีขึ้นเลย เขาบอกอยู่ห่างจาก นครวัดนครธมแค่10 กิโลทำไมไปขายของไม่ได้ทำอะไรบ้างเขาบอกเขาไม่มีจักรยาน แล้วมันไม่มี รถเมล์ เพราะฉะนั้นเขาเดินไปวันละ10 กิโลกับ10 กิโลไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเราพัฒนาเนี่ยนะมันไม่ automatic การ trickle down ของรายได้นี่ไม่ automatic นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเข้ามีไปถ้าเราต้องการ ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะ connectivity hub กับการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้ที่ดินแพงมาก เพราะเราไม่มีกลไกอะไรเลยที่จะไปควบคุมการ ขึ้นราคาของที่ดิน ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่กระทรวงการคลังได้คิดเอาไว้ก็ไม่มีรัฐบาลไหนกล้าใช้ คือรัฐบาลไทยเนี่ยตามใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆรัฐบาลด้วย คนจนก็มับไป คนรวยก็ลดภาษีไป คนจนก็ประกันราคา ไม่ใช่ประกันราคาจำนำข้าวอะไรทุกคนได้หมดอะนะแต่ความเหลื่อมล้ำมันไม่ลดลงค่ะ เพราะว่าภาษีเครื่องมือที่ใช้ในการกระจายรายได้เราไม่เคยใช้ นะคะ เมื่อที่ดินราคาแพงขึ้นมากๆ แล้วเราไม่มีมาตรการที่จะมาลดราคาที่ดิน ถามว่า เราใช้ที่ดินทำอะไร คน SME ขึ้นได้ไหมถ้าที่ดินแพงขนาดนั้น ริมทะเลนะที่ดินเป็น50-60 ล้านบาทต่อไร่ทำอะไรดีที่สุดคะ โรงแรมยังตั้งไม่ได้ค่ะ ต้องทำคาสิโน นี่คือปัญหาของการปล่อยให้ที่ดินขึ้นไปโดยไม่มีเครื่องมือมากำกับ นะคะ คนจนหรืออย่าว่าแต่คนจนเลย ในเรื่องของปล่อยให้ที่ดินขึ้นไปแล้วเก็งกำไรราคากันเนี่ยแม้แต่ SME เนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสเกิด อันนี้ก็เป็น เรื่องที่จะเกิดมาจากการกระจายรายได้นี้เราไปทำในการศึกษาของดิฉันเนี่ยเราทำทั้งแมกโครใช้ โมเดลทางเศรษฐศาสตร์ระดับมหภาค เราทำทั้งไมโครนะคะ ก็สรุปมาก็เสนอ กระทรวงการคลังนะคะ ให้เก็บภาษีท่องเที่ยว กระทรวงการคลังถอยกรูดกรูดทันทีเลยนะ เราเสนอภาษีไปหลายตัวภาษีสิ่งแวดล้อมนี่รับไปอยู่ในแผนแล้วนะคะ ภาษีท่องเที่ยวนี่ถอยกรูดกรูดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเสนอภาษีน้ำท่วมอีกตัวหนึ่ง นะคะ สงสัยยังไม่มีใครเอา เพราะเห็นวันนั้นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังมาฟังครึ่งเดียวไม่ทันรู้ว่าภาษีอัตราเท่าไหร่ก็กลับไปแล้ว <laughs> นะคะ มันเป็นสมัยของนโยบายสาธารณะประเภทประชานิยมนะทำให้อันนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็น agenda ทางนโยบายสาธารณะได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ท่านผู้นำท่าน ผู้ดำเนินการอภิปรายพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่นิดนึง การท่องเที่ยวนี่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก แล้วเราอยากได้ โรงแรมหรูหรา4ดาว5ดาว6ดาว ตอนนี้เราให้อาจารย์ที่แม่ฟ้าหลวงเข้าไปเก็บขยะจากโรงแรมอาจารย์คนนี้น่ารักมากเลยนะคะ ได้ปริญญาเอกมาจากสวีเดน ด้านสิ่งแวดล้อม แต่เป็นชายหนุ่มที่มีความใฝ่ฝันที่จะนั่งรถขยะ เขาก็รับทุนนิดเดียวแล้วเขาก็นั่งรถขยะเข้าไปกับขยะนะรถขยะนะแล้วเข้าไปชั่งขยะจากทุกโรงแรม เราค้นพบว่าโรงแรม6ดาวเนี่ยค่ะ ขยะ50กิโลต่อหัว ส่วนโรงแรมที่มันกระจอกกระจอกเนี่ยมันก็ไม่ถึงกิโลต่อหัว นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเสร็จพอดีเก็บอาจารย์คนนี้ไปเมืองนอกเวลากลับมาเดี๋ยวเราต้องไปประชุมกับโรงแรมกับอบตว่าต้องคุยกันสักหน่อย ถ้าขืน 50 กิโลต่อหัวเก็บ flat rate ไม่ได้ต้องเก็บค่าขยะตาม volume นะคะ ส่วนรายเล็กรายน้อยเนี่ยค่ะคือว่า เวลาเราพูดถึงสิ่งที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยบางทีเราชอบพูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นน่ะเราจะรวยเราจะรวยเราจะอย่างงู้นเราจะอย่างนี้ แต่เราต้องพูดถึงสิ่งที่มันมาเหรียญมันมีสองด้าน นะคะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากได้คนจีน เราอยากได้คนจีน แต่เราจะจัดการเขายังไง ให้เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ เราอยากได้โรงแรมใหญ่ ๆนะคะอยากเพราะโรงแรมใหญ่ ๆ มันสวยแล้วมันน่าอยู่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ แต่ทำยังไงให้เขาอ่ะไม่ได้เอามาเอาเปรียบเรา การศึกษาในเรื่องการท่องเที่ยวของเราเราทำเรื่องเทศกาลนะคะ รีกัตตาที่ภูเก็ตเราทำคู่กับการศึกษาการกระจายรายได้จาก คือมีอยู่ในเล่มนี้นะคะแต่เป็นแบบย่อนะคะแล้วจากเล่มนี้มันจะมีเล่มใหญ่ๆอีก5เล่มนั่นก็ต้องไปตามอ่านกันเองนะคะ เทียบกับเทศกาลกินเจที่ ภูเก็ตเราพบว่าเทศกาลกินเจนั้นมีการกระจายรายได้ที่ดีกว่า ของภูเก็ตของริกัตตาซึ่งมันเป็นการแข่งเรือยอชต์มาก แล้วแต่เดิมเนี่ยเคยมี thesis ของมช.อยู่เล่มหนึ่งซึ่งเราค้นพบว่า ในงานพิธีไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยโรงแรมใหญ่ๆในเชียงใหม่เนี่ยรวมกันแล้วมีรถ ดอกไม้คันเดียว แต่รถที่แห่ดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยล้วนมาจากชนบทนะคะ แล้วก็ เมื่อเราได้คำนวณ investment ทั้งหมดแล้วก็ return ที่ได้จากไอ้ occupy room ในช่วงอาทิตย์นั้นเนี่ยก็พบว่า โรงแรมลงทุนบาทหนึ่งได้75บาทก็ข้อมูลนี้ให้ท่านรองผู้ว่าท่านรองผู้ว่าก็ไปคุยกับโรงแรมปีถัดไปก็ยังได้รถคันเดียวค่ะก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ